ต้นครับ นนท์ครับ ตัวครับ ออนครับ ออนครับ บิ๊กครับ บ๊อบครับ ฟุ้งครับ
ชมพู่ค่ะ
เจมครับ ครับครับ ภูมิครับ
ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม่เสียบ มันจะโดนไม่เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
อ่ะตบมือให้พี่เขาหน่อยอ่ะแล้วทีนี้ ทีนี้ยังไง
วงนอกวงนอกเต้น
อ่าวงนอกเต้นโอเค
วงในช่วยปรบมือด้วย
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวต้องต้องมีตบมือเรตติ้งด้วยไหมใครเต้นสวยจะได้รางวัลไหม
ได้ค่ะมีรางวัลแจก
เออมีรางวัลแจก ไหนไหนขอดูรางวัลหน่อยมีรางวัลไหม
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะคะ เรามีเงินรางวัลแจกให้เป็นเงินนะคะ เป็นเงินแจกสำหรับคนที่เต้นสวย
อ่า
แต่ว่า
เราเป็นกรรมการเราเป็นกรรมการเราเป็น
ด้านหน้าคือกรรมการนะคะหลายบาทค่ะได้รางวัลหลายบาทอยู่เต้นสวยๆนะคะ แล้วก็กรรมการช่วยดึงเลย
เดี๋ยวให้
เต้นสวย
คณะกรรมการตรงกลางเป็นคนตัดสินนะครับ เลือกมาสิบคน
อ่ะเต้นก่อนรอบแรกเเราพวกเรารู้สึกเหมือนอยู่ในเล้ายังไงไม่รู้
เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไม่สวยเลยใช่ไหมคะ
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ work เลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาสวย
เดี๋ยวดูทีเต้นเต้นให้ประทับใจอาจารย์หน่อยสิ เอออาจารย์ก็ทักมา
ๆ โอเค
ผ่านไปแล้วสองขวดสามขวดอะไรเงี้ยเออ
อ่ะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเอาเต็มที่เลยนะรอบนี้นะเพื่อเงินนะ เราต้องเต็มที่หนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบ มันจะถูกไหมเสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่ะกรรมการเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ตุ้ม
ผม ขออนุญาตนะครับ ผมถูกใจอยู่คนหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวให้น้อง
อาจารย์ตุ้ม
ให้น้องมาเสียบให้ดูก่อนนะครับแต่เป็นตัวอย่างให้ดูก่อน
อ่า อ่าอ่า
อ่า เดี๋ยวทุกคนช่วยกันร้องนะดูน้องเสียบเป็นตัวอย่างนะครับ
อ่าอ่าอ่าเอ้า one two three ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาแอบตูดไว้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเฮ้ยเอารางวัลเอารางวัลให้น้องหน่อยแล้วเออเฮ้ยได้หนึ่งร้อยเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยอยากได้ร้อยต้องจูงใจหน่อยนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมันแย่งกันเลยเว้ยโอ้
ใจเย็นมีอีกเยอะ มีอีกเยอะ
อ่ามีอีกเยอะมีอีกเยอะเออเฮ้ยร้อยหนึ่งเลย
มีรางวัลอีกเยอะ
ข้างนอกเคยกินได้เลยนะ
เมื่อเมื่อกี้เราเต้นให้เขาดูแล้ว อยากให้ข้างในทำอะไรครับไม่ถึงโอ้ยตายแล้ววิดพื้นไหวไหม ไม่ไหว ง่ายไป อยากให้ข้างในทำอะไรอ่านเสนอมา อันนี้มันคือกลุ่มสัมพันธ์นะครับ ไม่ได้กลุ่มทำลายความสัมพันธ์ อันนี้ต้องเข้าใจกันนิดนึงเราสร้างสัมพันธ์เราไม่ทำลายความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นอยากให้ข้างในทำอะไรครับ เออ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 อะงั้นผมพูดความในใจนะครับ เกี่ยวกับอาจารย์ซูซี่หน่อยลองลองพูดความในใจเกี่ยวกับอาจารย์ซูซี่นี่ต่อไปอีก
ต้องมีความพยายามนิดนึงครับ ในการทำโปรแกรมต่างๆครับ
ครับ
แล้วก็อาจารย์แนะนำในการสอนดีครับ
อันนี้ถามจริง ๆ จากใจไหม
จากใจครับจากใจ
จากใจเลยนะ อ่าโอเคอะตบมือให้คนนี้หน่อยนะครับอืมอะเรียนกับอาจารย์ อาจารย์ตุ้ม อ่าลองความในใจถึงอาจารย์ตุ้มบ้างไม่เคยเรียนกับอาจารย์ตุ้มเคยเรียนกับอาจารย์ตาลไหมอ่าความในใจถึงอาจารย์ตาลหน่อย
ห้าทับห้าครับ ก็ผมเคยเรียนกับอาจารย์ตาลอยู่เทอมหนึ่งครับ
อะ
เป็นวิชา
ครับ ต่อเลยครับ
อาจารย์ก็จะเป็นสายแบบอ่าสบายๆครับเน้นความเข้าใจครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้เร่งรีบอะไรครับ
โอเค ได้ครับ อะ ต่อไปครับ เอาอาจารย์ท่านไหนก็ได้ครับ ที่ความในใจถึงอาจารย์เลย อะ
จะฝากถึงอาจารย์สัญญา
ได้ครับ พ่อพระของเรานี่เอง อ่า
คือต้องยอมรับเลยว่าเรียนกับอาจารย์เขาต้องต้องต้องใช้ความความเข้าใจและความตั้งใจสูงมากเอ่อเอาจริงโดยรวมอาจารย์เขาสอนดีหมดขอบคุณครับ
โอเค อ่ะเราเรื่องต่อไปครับ
ได้
ได้ครับเอาเลยครับครับเยี่ยม
ครับจริงๆจริงๆผมเอ่อเปิดเทอม summer ตะกี้ครับคือ
ครับ
ผมติดราชการ
ครับ
สองสัปดาห์กลายเป็นว่าผมก็เลยบอกว่าเออฝากลาอาจารย์ครับกลับมาก็เลยได้ข่าวว่าอาจารย์เขาไม่เขาไม่ไอ้นี่หรอกเขาไม่เขาไม่สนหรอกเขาจะไปราชการอะไรอ่ะเขารับผิดชอบเอง
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าผมก็เลยไปขาดไปสองรอบครับอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ่าให้ไปยัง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 ไม่สอบนะครับก็จะเหลือประมาณไม่เกินสี่ครั้งครับ
ครับ
ถึงจะหมดสิทธิสอบก็เลยต้องมาทุกอาทิตย์ครับอาจารย์
ครับ
เมื่อพฤษภาก็ไปราชการอีกรอบครับก็เลยต้องบินลงมาเรียนกรุงเทพครับเพื่ออาจารย์เลยครับ
ครับ ครับ ที่พูดนี่คืออยากให้เกรดออกมาดีได้ครับชื่ออะไรชื่ออะไร จะได้ดูแลเป็นพิเศษ
ชื่อศักดิ์นาวินครับ
โอเคครับ สั่งนาวินผมจะจำไว้ในใจ
ครับ แต่
โอเค
ครับภาพรวมในการสอนอาจารย์ก็ใส่ใจนักเรียนแล้วก็ให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคนครับผม
ครับ โอเคอ้าวท่านต่อไปครับ อ่า ต่อไป ถึงท่านไหนก็ได้ครับ
ก็ตามตามสีครับ
ได้ครับ
ก็เทอมนี้ให้ผมเกรดดีก็พอ
ครับ อะไรนะ?